มาครับ Mitsubishi G Wagon นะครับ 2.8 Turbo เกียร์ออโต้โฟวิลนะครับ คันนี้ปี 05 นะครับผมตัวท็อปสุดนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง ไมล์เพียง 250,000 กิโลนะครับ คันนี้สภาพดีมากนะครับผมนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับผมเบรก ABS นะครับ เกียร์ 4 ใช้งานได้ปกตินะครับ แม็กดียางปี 22 นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้นะครับเบาะหนังเดิมโรงงานสวยๆเลยนะครับคันนี้ท่านใดหาใช้อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับภาษีปี 69 นะครับผม มี ที่วางของ บนหลังคาด้วยนะครับคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้ ราคาเพียง 158,000 บาทนะครับ 158,000 บาทนะครับมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ท่านใดหาใช้อยู่นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0980461569 ขอบคุณมากครับ